ครับแม้เลือกเกิดได้ครับก็เป็นละครนะครับที่สะท้อนปัญหาสังคมชีวิตนะครับแล้วก็ เป็นละครที่จะสื่อสะท้อนออกไปเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ทำงานใช้ขอใช้คำว่าทำงานกลางคืนแล้วกันนะครับผมก็จะได้เห็นชีวิตอีกแบบหนึ่งของพวกเขาครับ
ยากง่ายแค่ไหนคะ
ยากมากเรื่องนี้ยากมากกว่าจะรวมคิวนักแสดงทุกคนแบบระดับท็อปๆมาได้นี่แบบยากมากครับ
ก็เป็นละครสะท้อนสังคมก็เป็นเป็นผู้หญิงอีกอาชีพหนึ่งทำงาน สายกลางคืนค่ะ เป็นเป็นเขาเรียกว่า สะท้อนชีวิตสาวบริการ ความจริงเรื่องนี้ไม่หนักใจมาก เอาจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยซอฟต์กว่าหลายๆเรื่องซะด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าเพราะว่า ด้วยความที่มันสอนคนแล้วก็สะท้อนสังคมค่ะ
ค่ะก็บทนี้นะคะ <laughs> เป็นบทที่ยากบทหนึ่งเหมือนกันนะคะคือเหมือนต้องเอ่อปรับตัวได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าคือเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับบุคลิกตัวเองเลยก็ว่าได้ค่ะ
love scene กับฟิล์มเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
น้อยนะน้อยมาก
น้อยมากค่ะน้อยน้อยมากค่ะแต่ก็จะเข้ากับพี่ฟิล์มกันตลอดค่ะ
ครับ
ก็ร้ายค่ะ <laughs> ร้ายร้ายที่สุดในในทุกคนที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ร้ายมาก ก็ ไม่ได้หนักใจอะไรเลยค่ะ <laughs> ดี สนุกดีค่ะ แค่เจ็บคอนิดหน่อยเพราะว่า คิดเยอะ
เยอะ
เป็นเล่นเป็นแม่เล้าค่ะ เอ่อแม่เล้าโหดๆค่ะ แล้วก็บทค่อนข้างจะหนักก็ยังงงอยู่ว่าทำไมพวกนี้บอกไม่หนัก เราบอกหนักเป็นเรื่องที่บทบาทค่อนข้างจะมีพัฒนาการของตัวละครเยอะมาก ตั้งแต่เริ่มแรงเริ่มมีเรื่องเริ่มทำร้ายผู้คน เริ่มตั้งแต่มีพิการแล้วก็อัมพาตจนกระทั่งพูดไม่ได้ แต่ทุกอย่างต้องแสดงด้วยสีหน้าและแววตาหมดเลย ค่อนข้างจะหนักสำหรับบุ๋มเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละแต่ละฉากต้องทำการบ้านไหนจะต้องมาตีตบตีแต่ละกับกะหรี่แต่ละคน ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะหนักค่ะ เรื่องนี้เหนื่อยมากยอมรับว่าเวลาเล่นทีไรเนี่ยขึ้นรถทีเครียดเครียดเลยใช้คำว่าเครียดเลย
เป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ขอร้องว่าต้องมาเป็นนะอาชีพนี้เพราะถือว่าบางคนตามบ้านๆถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ได้เงินเงินเร็วเงินมากฉะนั้นเราต้องเสียสละเพื่อครอบครัว แล้วก็มาเห็นนางเอกอยู่ในชีวิตที่ระทมระทมระทม
ระทมเออ
ก็เลยต้องมาเป็นผู้ช่วยพิทักษ์นางเอก เพื่อที่จะไม่ให้นางเอกขายตัว
สนุกดีครับท้าทายดีจริงๆแล้วทำแต่ comedy ครับชีวิตมามาเจอแบบนี้ก็งงๆเหมือนกันแต่ว่าได้แบบอาจารย์ที่ดีสอนเนี่ยอย่างพี่โด่งเนี่ยครับได้พี่หมีผู้กำกับอะไรเงี้ยครับเขาช่วยสอนเราทำให้แบบเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยอะไรเงี้ยครับ
กดดันไหมคะเพราะมันเป็นละครดราม่า
ตอนแรกผมอ่านบทผมก็กดดันเหมือนกันว่าจะเอาใครมาช่วยผมดีแต่พอได้คำแนะนำจากหลายๆท่านเนี่ยครับเอาพี่พี่โด่งมาช่วยแล้วก็ปรับบทแล้วก็ได้พี่หมีมาช่วยอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ผมเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็เลยง่ายขึ้นเยอะครับ
ติดใจไหมคะกับการเป็นผู้จัด
จริงชอบอยู่แล้วครับแล้วก็แต่ปกติผมทำพวกโฆษณากับหนังอยู่แล้วแต่พอมาทำละครมันยากมากครับแต่ว่ามันก็สนุกดีจริงๆแล้วอยากให้ทุกๆคนดูนะครับแล้วก็อยากให้ชอบกันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าน่าจะให้แง่คิดความรู้แล้วก็หลักคำสอนในการใช้ชีวิตต่างๆเยอะมากเลยเพราะว่าแต่ละคนในแต่ละตัวละครเนี่ยทุกคนคือนางเอกของเรื่องนี้กันทั้งหมดนะครับทุกคนคือสิ่งที่สิ่งที่มีอยู่ในสังคมจริงๆทั้งหมดอยากให้ทุกๆคนดูกันแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าทำแบบนี้แล้วบทสรุปของชีวิตตอนจบจะเป็นยังไงครับ